สบายดีพี่น้องเบิร์ดสกูสุกคนพี่น้อง
อืม
ออกมาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ปะตะชังอะไรน่ะ
นี่พี่น้องเลย
ก็หนาปันหมีเนาะ
อ้าแต่ชังอะไร
กักอหลี
มาใช่ใช่ใช่
ออกมาแล้วถ่ายต่อแล้วถ่ายแล้ว
เพื่อนหน้าลอยตาติตี
เออ
เนาะ
คือคือกันหน้าเลย
เจ้าเจ้าเบิ่งออกเบิ่งยังบ่ออก
อ่าฝันดีใจได้ลูก
ผู้ชายเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าปาดออก
อ้าวไว้เลยข้าวเดียวเนาะ
คือน้องลุงแต่กี่ซบนะ
เออเนาะคือซบ
อืมคือ
ปาดออกมันคืออันนั้นหักแท้
คือแม่เนาะ
แต่แฟนเห็นบ่หรอก
เออ
อันนี้นี่นะ
ฮักแห้งเลยกูดังฮักเอาดึงขึ้นเวลาอาบน้ำไม่ยากเราดึงดึง
ดึกขึ้นโอ้ยสำนีได้แล้วนี่เป็นสัน
ได้แล้ว
อ่าได้แล้วเพิ่นว่า
แล้ว เป็นสันแล้ว
เออ ติโตติโตติโต
จักโลก่อนนี่ค่ะ
มันหน้ามันจะ
ฮะ
ได้
เจ้าว่า
ได้เลยได้ได้แล้ววะ
ได้แล้วพี่น้อง
มาจะอุ้มมาอยู่เอ้ยอะอยู่
อ๋อมันจะเห็น
ได้แล้วได้แล้วสบายดีป้าลุงหรือพ่อ
เอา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 มามา
อ่ะ อ่ะอันนั้นอันนั้นก็ได้นะ
เอาแน่มดเอาเครื่องนะ
บ่พาไปบ่ใส่แหง
เอาเครื่องแน่นะโอ้
ใส่แหง
บ่พอเลยนะ
หน้าหักบ่
หับหับแล้วก็น่าหับเรียบร้อยแล้ว
เออ
หน้า
หับแต่มือ
พอแล้ว
หัก
หมอแล้ว
หักพอแล้วหัก
หับแต่มือหมอแล้ว
โอ้
เป็นแนวใดเด้ความรู้สึกตอนนี้เนาะ
ดีใจเลยพี่น้องเอ้ยที่ได้เป็นปอบคนแหละ
เออนะ
ขาวเนาะ
แม่น
ขาวได้
ขาวได้นี่ได้
ขาวคือพ่อคือแม่แล้วแม่พ่อก็บ่ได้ดำ
ขาวคือพ่อคือแม่
อืม
แม่ก็บ่ได้ดำ
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
สบายดีพี่น้องว่าสุขุสุขคนได้มันไม่ใช่
เออตัวขาวอะไร ฮังกี้เบิ่งน้องฮังกี้
ที่บางน้องไงลูก
ถ่ายถ่ายส่วนกันก็ได้ถ่าย
แต่ผู้ดังฮักแห้งเด้อดัง
อ่า
อ่าคือกะหน้าเลยเนาะเนี่ยเนาะ
ได้ผู้ชายเด้อพี่น้องเด้อ
กะหน้าเออทำไมนะ
ใส่ชื่อ
อันเดียวกันโลด
หาเฮาเฮายังบ่ทันได้จักว่า
มันลูกหลานเบิ่ง ว่าอยากได้นี่ค่ะ
อัน
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
ป้าตัวเบิ่งนี่ของมันแก่อยู่ในท้องนะพอแห้ง
เออมามามา
ป้ามันกินอันนี้ได้นี่ฮะ
มาถ่ายให้ ให้พวันเบิ่งแน่
อ่ะช่วยช่วยช่วยได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
นี่นี่เอาแขนเข่าไปซิสิ
ร้านน้อยออกแล้วร้านน้อยออกแล้ว
นี่
เห็นบ่ออกแล้ว
เออนี่นี่นี่น่ะนี่จะเฝ้าเด้อแป๊บหนึ่ง
เออนั่นน่ะคือกันหน้ารถ
นี่ อ้า
อ้า กันหน้า
เออนี่เด้อ
อ่ะ กันหน้าแท้ๆเลย
สวัสดีพี่น้อง
อันเดียวกันเลยเนาะ
คือกันหน้าเลยเลย
หอม หอมแล้วพอหอมแล้วลองมึงดูค่ะ
เฮ้ย เออเออเออไล่รถ เออเออเลย อะไรยิ้มเลยอ๋ออ๋อที่ซบนะคือแม่เลยเนาะ
ไปเพิ่นเพิ่นหมอบอกว่าไปห้องอันนั้นเลยห้องอย่างก่อน
ไป
เออ
เอาเลย
เออห้อง
อ้นเลยค่ะ
แม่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 ยังมาตามหลัง
เนาะกับบ้านนี่แหล้วเขาเอาขึ้นเองแม่มันน่ะ
มีแต่สิปะพาไอ้น้อยไปห้องก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย
เขาให้เขาเอาแต่คนนอก
เขาไปหิวนุ่มบ่ดิ
กินข้าวอยู่
พวกทางนั้นไปก่อนน่ะเด้อหันเด้อ ก็สิขึ้นเทิงห้องที่ ท่านหมอเพิ่นอันนั้นเขาให้ จัดขึ้นให้อยู่เทิงพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเข้าห้องกันนะก่อน
แม่เพิ่นออกมาตามหลังเด้อพี่น้องเด้อแม่เพิ่นออกมาตามหลัง
เดี๋ยวไปดูเขา เขาหลอกตู้
แม่ยังออกน้ำหลัง
เอามาไว้เนาะ
เดี๋ยวกินยังกินนม
เอาไว้หน่อย
เออเออกินนม
เอาไม่เคยต้องบอกงงว่ามัน
ค่ะได้ท้องแล้วที่ท้อง
เลยคือห้อง
อันมัวแต่แย่งสินเมียจนเรากระตั้มเขาเจ้าหั่นนะ
เอาเอาอันนั้นสิเอาไปใส่อันนั้น อันนี้ค่ะคือบ่ไปทาง
โอ้ยทั้งเพื่อนหมดแล้ว
เอามันจะนั่งมันจะเมื่อยามใด
เอามันจะนุ่งเลย
เมื่อตอนแรกนะ
เออเออค่ะเมื่อก่อน
เอา
ขี่มาไปเลยอัน ห้องเขาพูดแล้ว
นะ
เออเออเที่ย
มันก็เรียก
เอาก็เดี๋ยวมันมีมันมีอะไรอะไรเงี้ยเขาบอกสับเปลือมีโรงพยาบาล
ก็มีอะไรก็บอก
เอาจะขี่รถจักรนะ
รถอะไรอะไรจะถาม
เอารถและรถจักรกับคนเปียก
โอ้ยสอบน้องมา
รถจักรยังยัง พอแล้วมาได้รถพอเราแล้วมา
เป็นสั่นที่สามเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย
เออเมื่อพ่อเขาแฝงกับเจ้าแล้วก็มาน้ำพ่อปะนี่ค่ะ
นะ
เอาพอแล้วยังบ่ทันมาซะคือว่าเตรียมตัวออกมาแล้ว
ห้องนอนน้อย
รอเป็นที่ไหน
เนาะ โอ้ยคือพ่อมันอะไรเนาะ พ่อกับแม่กันหนาคือกัน
อยู่ ตอนนั้น
หิวน้ำเด้อประมาณนี้ค่ะ
อย่าพาให้กินคุณพี่เด้อเฮ้ยย่านเด้อเฮ้ย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเฮ็ดได้ได้อะ
เอาอีน้อยเบอร์ไฟศูนย์เจ็ดแปดนี่
พอวันค่ะเนี่ย
เออ
นี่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 เบิ่งนี่
ซ้าย
ผู้ชายผู้ชายเบิ่งน้อง เบิ่งน้องเบิ่งน้อง อันนุ่งเลยเบิ่ง
ตาขาวเนาะ
ขาวเลยเนาะ ผู้ชายผู้ชายลูก
นี่มันเบโซบใส่
มันนี่ใจเลย
ใช้โทรศัพท์ไหน
หมอดหมอดพัดลมแน่ สะอ่นหมอดพัดลมแน่
แซวแซวแซวน้องเห็นน้องบ่เห็นน้องบ่ โอ้น้องลุงเห็นน้องเลย ไป
นะเอาโกยใส่แห่เอาไปไว้นั่นนะ
นอนเลยค่ะเนาะ
จิ้นเลือดเอาไว้อยู่ละลุงดูบ่เป็นแนวไว้นี่
เอาอันนี้ลงก่อน
เสียไปเสียลุกไปลูก ลุกไปลูกเสีย
พึ่งมาพึ่งมา เอาเฮ็ดใหม่ๆเฮ็ดใหม่ให้
ลองตำกิน
โอ้ยลูกหลานกู
อ๋อบ่มีเข่งได้
ผู้ชายป้าขาวเลยโอ้ย
ป้ายาวอีหลี
ดิ้นดิ้นหมดเลย ตกใจตกใจแล้ว
อ้าอีโนดกดแห้งอะลี
เห็นบอก บอกไม่ได้เปิดแห้งเปิดค่อยๆ
นั่นนั่นอีโนดมึง
เขียวบ่ฮุบเลยเด้อ โอ้ยได้อยู่น้ำพ่อแล้วตาเมฆนี่ฮะ
เอาอันนี้ทำยัง
ฮะ
ต้น ฮะ เออเดี๋ยวก็ออกชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง
จักน้อยจักน้อย จักน้อยบ่ฮอดหยิบผู้เดียว
ฮะ
ประมาณสิบนาทีไปหยิบ
เออหน้าเอาแมทขึ้นแน่อยู่กับลูกนะ เอาแมทขึ้นก่อนเออภูมิคุ้มกันเด็กน้อยเด้มัน แม่นไหน
คงจะยังบ่ยังบ่พอจักนาที
อันนี้อันนี้
ตกใจเด้อค่ะ
ตกใจเนาะโอ้โห
ตกใจตกใจ
ตกใจ
เหือจนแตกกันหน้ากันเลย
ดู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 
ตกใจ
เออหูอยู่ได้นี่เนาะน้องเมฆหูอยู่
ได้ร้ายมาได้เลย
ฮู้ฮู้อยู่
ได้ ยังบ่ได้เหี่ยว
อืมพอเฒ่าก็ได้
เอาก็เนาะ ยังก็หมุนหนาวลูก เออลูกเดียว อีหลีเลยคือคือกันหน้าไปหมดเลยได้เนาะเนาะเสาแปลงเนาะ คือหมดเลย ทั้งหน้าทั้ง ทั้งดังทั้งหยัง เอาละบาดนี้พอเป็นพ่อคนใหม่แล้ว อ่อนอ่อนอ่อน ป้าขนาด
เข้าห้องแอร์หมู่หนาวบ่ทีเบิ่งเหือแตกออกเลยพอแล้วนี่ฮะ
ค่อยก็ยังฮ้อนเลย เหือจะย้อน ดีใจหลายไปจนเหือซะ
เออเป็นพอคนได้นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปได้นี่เต็มโตแล้ว
แม่น แม่น เอาในนี่เลยหน้าเอ้ย มีลูกแล้ว กระเป๋าเงินได้สนะ
ดีครับ
เออเอาไว้แล้วเอาไว้เครื่องหัว
พี่พี่อยู่พี่
อืมห่อย่านแหละ
กิศิลาพี่และน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องกาน้าตาอ้นอีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้อง
เอาไว้แต่ใส่
บ๊ายบายพี่น้อง